สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มายองมีคลิปดีๆ มานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ในยุคที่ต้องรัดเข็มขัด การชงกาแฟทานเองช่วยให้คุณประหยัดได้เป็นหมื่นบาทต่อปี ด้วยเครื่องชงกาแฟราคาเพียง 590 บาท เพื่อนๆ เมื่อปกติเดินเข้าไปในร้านกาแฟก็จะพบว่าจะมีบาริสต้า มีอุปกรณ์การชงมากมาย อยู่หน้าเครื่องชงเอสเปรสโซ่ขนาดใหญ่แบบมือโปร จนกลายเป็นภาพชินตา ตามหลักที่ว่ายิ่งเป็นแบรนด์ดีๆ มีราคาสูงตั้งแต่หลักแสนจนถึงหลักล้าน กาแฟที่ได้ก็จะยิ่งแพงขึ้นเป็นเงาตามตัวนั้นเป็นเรื่องจริง หากแต่ในเศรษฐกิจยุคที่หยุดนิ่งอย่างนี้จะมีสักกี่คนที่ยังควักกระเป๋าเพื่อจ่ายค่ากาแฟแพงๆ ดังนั้นการชงกาแฟสดทานเองที่บ้าน ยังมีอีกหลายวิธีที่สามารถทำให้กาแฟรสชาติอร่อยได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องชง การชงกาแฟของตนเองจะช่วยให้เรามีกาแฟใหม่ๆ สดเสมอซึ่งช่วยให้การดื่มกาแฟของเรามีคุณภาพมากยิ่งขึ้น การชงกาแฟด้วยตัวเองจะทำให้เราสามารถควบคุมการชงกาแฟที่ดี ซึ่งช่วยให้เราสามารถปรุงสูตรการชงให้เข้ากับรสชาติที่เราต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้น ทางมายองขอนำเสนอเครื่องชงกาแฟราคาถูกมากๆ 590 บาทเป็นทางเลือกสำหรับคุณ ความจุของเครื่องชงขนาด 1.25 ลิตร สามารถชงกาแฟได้ 10-12 แก้วต่อวัน มีสวิตช์ปิดเปิด on off สินค้ามีมาตรฐานปลอดภัยมีมอก.อย่างดีเรียบร้อย คุณสามารถนำไปใช้งานได้ง่ายๆ แค่เสียบปลั๊กสำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจข้อมูลดีๆ อย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สนใจสินค้าของทางมายองติดต่อได้เลยทั้ง 12 สาขา